บนเขาเมฆาเขียว ดอยทะลุเมฆา ด้านหน้าวิหารหยกวิสุทธิ์ ยืนเรียงรายด้วยบุคคลระดับสูงของฝ่ายธรรมะ อาทิเช่นนักพรตเต้าเสียน เจ้าสำนักเมฆาเขียว หวินอี้หลัน ประมุขหุบเขากุ่นกำยาน ด้านหลังทั้งสอง มีบรรดาศิษย์ทั้งหลาย นี่เป็นภาพที่แสดงถึงฐานะและบารมีอันใหญ่ยิ่ง ปรากฏเสียงพูดคุยเบาๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงมหันตภัยร้ายแรงที่สุดในแผ่นดินครั้งนี้ ดังมาจากกลุ่มคนด้านหลัง เข้าหูเต้าเสียนเป็นระยะ ทำให้อดทอดถอนใจมิได้ พร้อมทั้งกล่าวกับอินอี้หลันว่าได้ยินคำสนทนาของสหายด้านหลังหรือไม่ น้อยคนนักที่จะมองโลกในแง่ดี อินอี้หลันกล่าวปลอบใจว่า อย่าได้ไปสนใจเลย แม้บัดนี้ภัยร้ายจะก่อเป็นรูปร่าง ประชาชนทั้งแผ่นดินตกอยู่ในทุกข์เข็ญ แต่ตอนนี้พวกเราก็คือความหวังสุดท้ายของแผ่นดิน หากขณะจะเผชิญหน้า ท่านซึ่งมีฐานะเป็นผู้นำยังไม่มีความมั่นใจ แล้วจะจุดประกายความหวังให้แก่คนเหล่านั้นได้อย่างไร นักพรตเต้าเสียน พอฟังสีหน้าก็แปรเปลี่ยนไป แววตาสาดประกายครุ่นคิด มองดูอินอี้หลัน และกล่าวว่าประมุขอินยกย่องข้าเกินไปแล้ว ข้าไหนเลยจะมีความสามารถสูงส่งถึงปานนั้น คำว่าผู้นำของคนทั้งแผ่นดิน ข้านั้นมิกล้ารับ กองทัพสัตว์ประหลาดออกอาละวาดครั้งนี้ ทำลายชีวิตสรรพสัตว์ไปมากมาย พวกเราในฐานะผู้ฝึกยาน อีกทั้งสนับสนุนความถูกต้องมาโดยตลอด ย่อมมิอาจนิ่งเฉยดูดาย รอให้ท่านเจ้าอาวาสผู้หง แห่งวัดเสียงสวรรค์มาถึงก่อน พวกเราทั้งสามจึงค่อยร่วมจิตร่วมใจกับผู้กล้าทั้งแผ่นดิน เสี่ยงชีวิตเพื่อปวงประชาจะได้ไม่เสียแรงที่ฝึกจิตบำเพ็ญเพียรมาตลอดชีวิต หวินอี้หลันพยักหน้าและกล่าวว่า พี่เต้าเสียนกล่าวได้ถูกต้องแล้ว นักพรตเต้าเสียนอมยิ้ม แล้วคารวะตอบ สักพักหนึ่ง มีเสียงคนสวดมนต์ดังกระหึ่มขึ้นมา เสียงสวดมนต์นี้สวดด้วยภาษาสันสกฤต สะท้อนกลับไปมาระหว่างแผ่นฟ้าผืนดิน ดูเคร่งขรึมน่าเกรงขาม ปรากฏให้เห็นเจ้าอาวาสผู้หง รวมทั้งหลวงจีนหลายสิบรูป เดินขึ้นมายังดอยทะลุเมฆา ในที่สุดหลวงจีนผู้หงก็มาถึง นักพรตเต้าเสียนกล่าวต้อนรับอย่างยิ้มแย้ม พี่ผู้หง ในที่สุดก็มาถึงแล้ว หลวงจีนผู้หงพยักหน้าทักทาย ทันใดนั้นที่มองเห็นประมุขอินอี้หลันก็ต้องตกใจพร้อมกล่าวว่าประสกท่านนี้ ท่านคือประมุขหุบเขากุ่นกำยาน อินอี้หลันใช่หรือไม่ อินอี้หลันนั้นหัวเราะพร้อมทั้งโค้งกายคารวะกล่าวว่า เป็นข้าเอง ขอคารวะพระคุณเจ้า นักพจน์ผู้หงพนมมือคารวะตอบ กล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า เลื่อมใสมานานแล้ว ว่าเวทวิชาของหุบเขากุ่นกำยานทั้งกว้างขวางและลึกซึ้ง โดยเฉพาะด่านสามตะวันของคัมภีร์หยกกุ่นกำยาน ยิ่งพิสดารเข้าขั้นปาฏิหาริย์ประสกหวินช่างมีจิตใจเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ พรสวรรค์สูงส่งล้ำเลิศ มิเช่นนั้นจะบรรลุถึงด่านหยกตะวันได้อย่างไร หวินอี้หลันรู้สึกสะท้านใจจนสีหน้าแปรเปลี่ยน ในบรรดาสำนักฝ่ายธรรมะ วิชาเวทของหุบเขากุ่นกำยาน แม้จะไม่โด่งดังเท่าสำนักเมคาเขียวกับวัดเสียงสวรรค์ที่พอเอ่ยถึงพลังมหัศจรรย์ไท่จีและเคล็ดวิชาโพธิธรรม ไม่มีใครใส่หน้าไม่รู้ แต่ก็ขึ้นชื่อมาตลอดเรื่องความลึกลับพิสดาร ทว่าบัดนี้ผู้นำของสองสำนักใหญ่ เพียงแค่พบหน้ากลับมองออกถึงระดับการฝึกปรือของมัน นึกถึงตรงนี้ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าในสำนักเราจะมีไส้ศึกหรือไม่ จากนั้นอินอี้หลันก็กล่าวอย่างถ่อมตนว่า สายตาของพระคุณเจ้าช่างคมกริบ ตบะยาเล็กๆน้อยๆของข้ามิควรค่าท่านเอ่ยถึงหรอก ในเมื่อพระคุณเจ้ามาแล้ว ก็จะขอปรึกษาด้วยว่า บัดนี้ผู้คนทั้งหลายกำลังตกอยู่ในทุกขเวทนา มาร้ายแห่กันออกมาอาละวาด นับเป็นมหันตภัยร้ายแรงวิปโยค หากพระคุณเจ้ายอมออกหน้าเป็นผู้นำของคนทั้งแผ่นดิน กำจัดปัดเป่าภัยร้ายในครั้งนี้ จะไม่มีอันใดวิเศษไปมากกว่านี้อีกแล้ว หลวงจีนผู่หง กล่าวอย่างถ่อมตนว่า ประสบหวิน พูดอะไรเช่นนั้น แผ่นดินกำลังลุกเป็นไฟ หลวงจีนวัดเสียงสวรรค์ไม่อาจนิ่งดูดายได้ เพียงแต่บัดนี้ผู้กล้าทั้งแผ่นดินได้มารวมตัวกันบนเขาเมคาเขียว และนักพจน์เต้าเสียนก็เป็นผู้มีศีลธรรมสูงส่ง พลังปาฏิหาริย์ก็ยอดเยี่ยมไร้เทียมทาน เป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คน จึงย่อมสมควรเป็นผู้นำ นำพาผู้กล้าทั้งแผ่นดินเข้าร่วมต่อต้านศัตรูจึงจะถูกต้อง นักพจน์เต้าเสียนยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า พี่ฟูหงเกรงใจเกินไปแล้ว เต้าเสียนรับไว้ไม่ได้จริงๆ หลังจากนั้นทั้งสามคนก็มุ่งเข้าสู่วิหาร ระหว่างทางมีคนคารวะทักทายมากมายไม่หยุดหย่อน เมื่อเข้ามาแล้วหวินอี้หลันเอ่ยปากถามว่า พระคุณเจ้า ระหว่างเดินทางมาที่นี่ เคยพบเห็นสัตว์ประหลาดบ้างหรือไม่ หลวงจีนผู่หงพยักหน้าและกล่าวว่าเคย และยังได้กำจัดทิ้งไปส่วนหนึ่งด้วย ในกลุ่มผู้ฟังนั้นบังเกิดเสียงอุทานตื่นตระหนก เหตุเพราะว่าแม้แต่บัดนี้ข่าวของกองทัพสัตว์ประหลาดจะได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งแผ่นดินแล้ว อีกทั้งผู้คนที่เคยพบเห็นก็มีไม่น้อย แต่เหล่าผู้กล้าที่รวมอยู่ในวิหารนี้ นอกจากศิษย์สามสำนักใหญ่ที่ถูกส่งออกไปหาข่าว สำนักอื่นๆ กับนับตัวคนที่เคยพบเห็นได้ จากนั้นหลวงจีนผู้หงพนมมือและกล่าวต่อว่า อันที่จริงก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะได้เผชิญหน้ากับเดรัจฉานพวกนั้นเพราะได้ยินแต่ว่าพวกมันอาละวาดอยู่ทางทิศใต้แต่ขณะผ่านหมู่บ้านเล็กๆห่างไปทางใต้ของเขาเมคาเขียวประมาณ700ลี้กลับพบพวกมันประมาณ10กว่าตัวกำลังทำร้ายชาวบ้านและน่าเสียใจที่พวกเรามาสายไปก้าวหนึ่งพวกชาวบ้านที่น่าสงสารเหล่านั้นได้ประสบภัยกันหมดแล้วนักพจน์เต้าเสียและอินอี้หลันต่างร้องอุทาน ห่างไปเพียงแค่700ลี้ทางใต้ของเขาเมคาเขียวจะว่าไปแล้วก็นับว่าไม่ใกล้ แต่ก็ไม่ใช่ระยะทางไกลอะไรมากมายตอนนี้สีหน้าของบรรดาหลวงจีนที่ยืนอยู่ด้านหลังและด้านข้างฟูหงต่างเต็มไปด้วยความสลดสังเวชหลายรูปยังพนมมือสวดมนต์ไม่หยุดปากดูท่าสภาพในตอนนี้คงน่าอเนจอนาถใจนักพจน์ฟูหงถอนใจยาวแล้วกล่าวต่ออีกว่า สัตว์ประหลาดพวกนั้นเป็นดั่งเช่นที่เล่าลือกัน ลักษณะภายนอกเหมือนกลายพันธุ์จากสัตว์ป่าทางแดนใต้จึงมีสันดานดุร้ายและกระหายเลือดคนทั้งหมู่บ้านถึงกับไม่มีผู้รอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียวเมื่อได้เจอกับพวกมัน แม้จะต้องผิดศีลบั่นทอนบุญกุศลที่สร้างสมแต่พวกเราก็จำเป็นต้องกำจัดให้สิ้นซากเพื่อขจัดภัยร้ายให้กับประชาชนผู้อ่อนแอก่อนหน้านี้ไม่เคยมีข่าวว่ากองทัพสัตว์ประหลาดบุกมาถึงที่นี่จากนั้นประมุขอินอี้หลันได้กล่าวว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีข่าวว่ากองทัพสัตว์ประหลาดบุกมาถึงที่นั่นแต่ในเมื่อพระคุณเจ้าได้พบคิดว่าอีกไม่นานก็คงเข้าใกล้เขาเมคาเขียวแล้วนักพจน์ฝูหงนั้นกล่าวต่อว่านอกจากหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นก็ไม่พบพวกมันอีกเลยคิดว่าอาจจะเป็นพวกที่วิ่งได้เร็วนำหน้ามาไกลจึงถูกพวกเราพบเห็นก่อนสัตว์ประหลาดพวกนี้แม้จะเป็นสัตว์ประหลาดธรรมดาธรรมดาแต่จะทรงพลังมีกรงเล็บแหลมคมและดุร้ายกระหายเลือดผิดปกติ หากจะเปรียบเทียบกันจริงๆยอดฝีมือฝ่ายเรายังเหนือกว่ามากประมุขอินอี้หลันพยักหน้าแล้วกล่าวต่อว่าหรือพวกมันจะเป็นสัตว์ประหลาดธรรมดาธรรมดาที่พลัดหลงกับกองทัพใหญ่พูดจบก็หันไปสั่งหลี่สุนซึ่งยืนอยู่ด้านหลังให้นำข่าวที่พวกเราสืบมาเล่าให้พระคุณเจ้าฟังอย่างละเอียดหลี่สุนรับคำสั่งเล่าด้วยเสียงดังกังวาน รายงานพระคุณเจ้าช่วงที่ผ่านมาพวกเราหลายฝ่ายได้ส่งคนออกไปสืบข่าวทางแดนใต้พบว่ามหันตภัยครั้งนี้ร้ายแรงสาหัส มีสาเหตุหลักๆอยู่3ประการประการแรกพวกสัตว์ประหลาดธรรมดาธรรมดาส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่กลายพันธุ์มาจากสัตว์ป่าแม้จะไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่เมื่อเทียบกับก่อนกลายพันธุ์จะดุร้ายโหดเหี้ยมและอำมหิตคนธรรมดาทั่วไปไม่มีทางรับมือได้ประการที่2พวกชนเผ่าประหลาดและสัตว์ประหลาดที่โผล่จากแดนใต้ในครั้งนี้มีมากมายมหาศาลยอดฝีมือของพวกเรา มองลงจากอากาศเห็นพวกมันกูเกลียวกันออกมาอย่างไม่ขาดสายจำนวนอย่างน้อยก็เกินหมื่นภายในสถานการณ์เช่นนี้ต่อให้พวกเรามีพลังญาณสูงส่งเพียงใดก็ไม่มีประโยชน์ประการที่3ในบรรดาพวกมันดูเหมือนจะมีสัตว์ที่พิเศษอยู่จำนวนหนึ่งสัตว์เหล่านี้แปลกแตกต่างคือมีพลังปีศาจสูงส่งฝีมือเหนือกว่าผู้ฝึกจิตบำเพ็ญเพียรทั่วไปยิ่งกว่านั้นตราบจนถึงวันนี้ ยังไม่มีใครได้พบเห็นเทพอสูรที่เล่าลือกันจึงไม่ทราบว่าตกลงมันมีฝีมือระดับใดทว่าดูจากการที่สามารถควบคุมสัตว์ประหลาดจำนวนมหาศาลเหล่านี้ได้แล้วว่าเกรงว่าจะเป็นศัตรูที่ไร้กาจรับมือยากมากเลยทีเดียวหลวงจีนผูหงขมวดคิ้วแน่นบรรดาหลวงจีนวัดเสียงสวรรค์ต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่กฟังดูแล้วมหันตภัยในครั้งนี้เห็นที่จะรุนแรงสาหัสกว่าที่คิดเมื่อเห็นทุกคนนิ่งเงียบไปชั่วขณะประมุขอินอี้หลันจึงถอนใจแล้วกล่าวว่า หากพวกมันไม่ร้ายกาจจริงจะเรียกว่ามหันตภัยพันปีได้อย่างไรแต่ถึงอย่างไรแล้วเรื่องก็มาถึงจุดนี้คิดมากก็จะเป็นการบั่นทอนจิตใจมีสู้พวกเรามาปรึกษาหารือกันรับมือกับพวกมันจะดีกว่านักพจน์เต้าเสียนพยักหน้าแล้วกล่าวว่าประมุขอินอี้หลันพูดได้อย่างถูกต้องเอาอย่างนี้ในห้องข้ายังมีชาที่เก็บไว้นานปีเชิญท่านทั้งสองเข้าไปลิ้มรสและปรึกษาหารือกันด้วยเถอะจากนั้นนักพจน์เต้าเสียนประมุขอินอี้หลันและหลวงจีนผู่หงก็ได้เข้าไปปรึกษากันภายในห้องทิ้งให้บรรดาศิษย์ทั้งหลายได้จับกลุ่มสนทนากันฝ่าเซียงแห่งวัดเสียงสวรรค์ ได้เข้ามาคุยกับเสี่ยวอี้ไฉว่าคำล่ำลือว่าเขาเมคาเขียวเปรียบเสมือนสวรรค์บนแดนดินได้มาเยือนครั้งหนึ่งเมื่อ10 ปีก่อนอาตมาก็ว่าได้เปิดหูเปิดตาแล้ววันนี้ย้อนกลับมาอีกครั้งยังคงงดงามน่าตื่นตาตื่นใจนับเป็นทิวทัศน์ที่หาได้ยากยิ่งในแผ่นดินจริงๆเสี่ยวอี้ไฉกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าพี่ฝ่าเซียงเกรงใจเกินไปแล้วหากจะวิจารณ์ถึงทิวทัศน์กำแพงหยกและอักษรกับทางสู่พระสุเมรุและเขาเมล็ดผักกาดของวัดเสียงสวรรค์มิใช่ชื่อเสียงลือลั่นสถานสะเทือนแผ่นดินมากกว่าหรือฝ่าเซียงตอบยิ้มยิ้มเหล่านั้นล้วนเป็นทิวทัศน์เล็กๆน้อยๆไม่ได้กว้างใหญ่ไพศาลเหมือนกับเขาเมคาเขียวขณะพูดหานตาชำเลืองไปทางหลี่ศูนย์กับเอียนหงเอียนหงนั้นไม่มีอะไรแต่หลี่ศูนย์กลับทำหน้าเหมือนไม่ยอมรับเพียงแต่ตอนนี้หลี่ศูนย์คล้ายได้รับการอบรมขัดเกลามาก่อนไม่เหมือนสมัยก่อนจึงไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจนฝ่าเซียงนั้นเป็นคนจิตใจละเอียดอ่อนจึงกล่าวต่อไปอย่างเป็นธรรมชาติว่าแต่ถ้าจะถกกันจริงๆข้าเห็นว่า จะมีเพียงแท่นบูชาไฟศักดิ์สิทธิ์ของหุบเขากุ่นกำยานของพี่ลี่ต่างหากที่สามารถหยิบยกขึ้นมาเทียบเคียงได้จริงหรือไม่หลี่สุนตะลึงเล็กน้อยก่อนยิ้มออกมาพร้อมทั้งกล่าวว่าพี่ฝ่าเซียงชมเกินไปแล้วหุบเขากุ่นกำยานทั้งเล็กและทั้งอยู่ห่างไกลความเจริญมิกล้านำมาเปรียบเทียบกับทิวทัศน์ในจงหยวนหรอกเซียวอี้ไฉสบตาฝ่าเซียงก็รู้ทันทีอมยิ้มพลางตัดบทว่าเอาละพวกเราอย่าได้ชมกันเองเลยถึงอย่างไรสถานที่แต่ละแห่งก็ล้วนมีความสวยงามโดดเด่นเฉพาะตัวแผ่นดินออกจากกว้างใหญ่ไพศาลไม่ทราบว่าชั่วลมหายใจของพวกเรานั้นจะได้พบเห็นครบถ้วนหรือไม่หลี่สุนมีท่าทีลังเลเล็กน้อยก่อนจะถามว่า วันนี้เป็นวันสำคัญไฉนจึงไม่เห็นน้องลู่เสี่ยวฉีปรากฏตัวเลยเสี่ยวอี้ไฉมีสีหน้าลำบากใจเล็กน้อยพร้อมทั้งบอกว่าพี่หลี่เป็นเพราะศิษย์น้องลู่ขัดคำสั่งท่านเจ้าสำนักต่อหน้าคนทั้งหลายจึงถูกทำโทษให้ไปสำนึกผิดบนชะง่อนชมจันทร์ตั้งแต่วันนั้นจนบัดนี้หลี่สุนนั้นตกใจทั้งเสียใจและอับอายแต่ผ่านไปสักพักก็ถอนใจแรงๆฝืนยิ้มพร้อมทั้งกล่าวว่าขอบคุณพี่เซียวที่ยอมบอกข้ารู้สึกซาบซึ้งยิ่งนักสักประเดี๋ยวกลับไปข้าจะร้องขอต่อท่านอาจารย์ดูว่าท่านผู้เฒ่าจะยอมพูดจาโน้มน้าวต่อท่านนักพจน์เต้าเสียนสักคำหรือไม่เซียวอี้ไฉก็พยักหน้าพร้อมทั้งกล่าวว่าพี่ฝ่าเซียงทราบเรื่องที่ศิษย์พี่หลี่สู่ขอศิษย์น้องลู่หรือไม่ฝ่าเซียงนั้นพอจะรู้มาบ้างแต่เห็นท่าทางของฝ่าเซียงนั้นถอนใจจึงอดถามไม่ได้ฝ่าเซียงนั้นยิ้มพร้อมกับปรับสีหน้าคืนสู่ปกติพร้อมทั้งกล่าวว่าไม่มีอะไรหรอกอยู่ดีๆก็คิดถึงสหายเก่าคนหนึ่งขึ้นมาเท่านั้นคนที่เคยร่วมเป็นร่วมตายเป็นสหายที่มีความสัมพันธ์กับพวกเราและแม่นางลู่อย่างแน่นแฟ้นณที่ตั้งสาขาใหญ่ของสำนักหมื่นพิษในหุบเขาซึ่งขึ้นชื่อว่าหุบเขาอสรพิษหลังจากเทพเจ้าพิษสิ้นใจไปได้ไม่นานศิษย์คนอื่นๆก็จะเข้ามาฮุบตำแหน่งเจ้าสำนักฉินอูเหยียนแม้จะได้รับการถ่ายทอดวิชาจากเจ้าสำนักโดยตรงฝีมือและความสามารถเหนือล้ำกว่าศิษย์พี่คนอื่นๆแต่บารมีของมันนั้นยังไม่พอยอดฝีมือคนสำคัญภายในสำนักล้วนยืนอยู่ข้างศิษย์พี่ของมันทั้งหมดอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนไปปฏิบัติภารกิจในบึงมรณะถูกกุยลี่ลอบทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่โชคดีเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ล่อแหลมอันตรายฉินอูเหยียนก็อาศัยเคล็ดวิชาพิสดารที่เทพเจ้าพิษถ่ายทอดให้ผนึกรวมกับพิษที่ปรุงขึ้นจากพิษร้ายแรง5ชนิดรวมพิษของตะขาบ7หางไปด้วยในที่สุดก็สามารถขับพลังปีศาจของมุกดูดโลหิตออกจากร่างได้จนหมดแต่ความสำเร็จนี้เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อนฉินอูเหยียนเป็นคนฉลาดจึงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับตัวของมันนั้นตระหนักดีว่า ตอนนี้สถานการณ์นั้นเป็นรองดังนั้นจึงต้องยอมก้มหน้าอดทนและในที่สุดความอดทนนั้นก็บังเกิดผลศิษย์พี่ทั้งสามของฉินอูเหยียนที่เดิมร่วมแรงร่วมใจกันเป็นพันธมิตรตอนนี้ได้แตกคอกันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งเจ้าสำนักศิษย์พี่ของฉินอูเหยียนได้แก่ฟั่นหยงเฉิงอูหยาต้วนหลูซานขุมกำลังของฟั่นหยงศิษย์คนโตนั้นมีบัณฑิตร้อยพิษเป็นผู้สนับสนุนส่วนเฉิงอูหยาศิษย์คนรองมีจอมมารดูโลหิตและบูรพาจารย์ตวนมู่สนับสนุนอยู่ส่วนศิษย์คนที่3ต้วนหลูซานแม้พลังยานอ่อนด้อยที่สุดในบรรดาศิษย์ทั้ง4กลับมากไปด้วยเล่ห์เพทุบายได้ลอบดำเนินการชักชวนซ่องสุมกำลังพลอย่างลับๆบัดนี้มีขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดบรรดายอดฝีมือที่มีได้ปรากฏตัวในยุทธจักรหลายคนล้วนถูกดึงเข้าเป็นพวกศิษย์ทั่วไปในสำนักก็อยู่ข้างตัวหลูซานมากกว่าครึ่งและวันนี้เป็นพิธีศพของเทพเจ้าพิษได้ดำเนินมาถึงวันที่7ซึ่งเป็นวันสุดท้ายศิษย์ทั้ง4ของเทพเจ้าพิษล้วนแต่งกายไว้ทุกเต็มยศคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าแต่นอกจากฉินอูเหยียนที่เหลือก็เพียงโขกศีรษะ3ครั้งแล้วลุกเดินไปยืนด้านข้างทุกคนประจันหน้ากันสิ่งที่วางเด่นอยู่หน้าโลงศพก็คือตาประทับของเจ้าสำนักหมื่นพิษผู้ที่เริ่มพูดก่อนก็คือศิษย์คนโตฟั่นหยงเขาได้กล่าวขึ้นว่าข้าเป็นพี่ใหญ่ตำแหน่งนี้ย่อมเป็นของข้าเฉิงอูหยาศิษย์คนรองได้ลองทักท้วงขึ้นมาว่าเอาจากไหนมาพูดว่าตำแหน่งนี้จะยกให้แก่ท่าน ตัวหลูซานประชดแดกดันว่าข้าคิดว่าคงมาจากกฎบุตรคนโตกระมังแต่หากจะอ้างถึงกฎเกณฑ์จริงๆก่อนอาจารย์ตายได้ยกตำแหน่งให้ศิษย์น้องเล็กแล้วไหนเลยจะตกถึงท่านได้ทุกคนได้มองที่ฉินอูเหยียนในตอนนี้เขาได้แกล้งทำเป็นเจ็บป่วยและก็บอกปัดตำแหน่งเจ้าสำนักทำให้ในบัดนี้ศิษย์พี่ที่เหลือทั้ง3คนได้มาจ้องหน้ากันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นตัวหลูซานนั้นกล่าวขึ้นว่าไม่ต้องพูดมากแล้วทำอย่างนี้แล้วกันหลังจากผ่านพิธีไว้ทุก7วันท่านอาจารย์จากไปอย่างสงบแล้วพรุ่งนี้พวกเราค่อยมาพิสูจน์กันในห้องนี้ว่าตกลงใครเหมาะจะเป็นเจ้าสำนักกันแน่จากนั้นศิษย์พี่ทั้ง3ก็ได้เดินออกไปจากที่นี่เพียงไม่นานภายในห้องก็เหลือเพียงฉินอูเหยียนนั่งเฝ้าโลงศพเพียงผู้เดียวไม่ทราบว่าผ่านไปนานเท่าใดกระดาษเงินกระดาษทองปึกใหญ่ในมือจึงถูกเผาไปจนหมดเกลี้ยงฉินอูเหยียนนั้นพูดขึ้นมาว่าท่านอาจารย์ท่านเห็นหรือไม่คนเหล่านั้นคือศิษย์ของท่านคือลูกน้องของท่านมุมปากซีดเซียวกระดกขึ้นเล็กน้อยเป็นรอยยิ้มเย็นเยือกเย็นชาจนขนลุกไปหมด หาความรู้สึกไม่ได้แม้สักนิด แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่แอดมินด้วยนะครับและนอกจากนี้ถ้าหากเพื่อนๆต้องการสนับสนุนแอดมินก็สามารถบริจาคได้ทางช่องทาง description ด้านล่างที่แอดมินทิ้งไว้แล้วยังไงพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ